สิ้นสุดการรอคอยของคุณสักที สิ้นสุดการรอคอยในเรื่องอะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมแล้วก็เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำนะคะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนดื้อรั้น เป็นคนดื้อเงียบ ภายใต้ความยิ้มแย้ม ภายใต้ความอารมณ์ดีนะคะ ลึกๆในใจไม่ชอบให้คนขัดใจ ไม่ชอบให้ใครขัดใจมากๆนะคะ มีความอดทน มีความพยายาม เป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อ ดื้อเอาการเลย ดื้อแบบไม่ได้ทะเลาะกับใครนะคะ แต่ดื้อแบบไม่ยอมใครเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณรอคอยอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้คุณรอคอยอะไรอยู่ ขอไพ่เปิดใจคุณทีนะคะ ว่าคุณรอคอยอะไรอยู่ จะตรงกับสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ในใจไหมนะคะ คุณรอคอยอะไรอยู่ ความรัก คนรัก ตกหลุมรัก มอบความรักนะคะ นิ่งเงียบเงียบงัน เว้นวรรคพักใจ ความสว่าง ความสุข การกลับมาคืนดีนะคะ การสร้างครอบครัว ชีวิตที่สดใส ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวัง น้ำตานะคะ แล้วก็การพูดคุยกันหาทางออก โน้มน้าวใจ เข้าอกเข้าใจ หากว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ของความโกรธ ความงอน โกรธกับคนที่รัก คนที่อยู่ในใจ งอนกัน สถานะความสัมพันธ์มีการนิ่งเงียบ เงียบหายนะคะ มีปัญหา มีประเด็นเกี่ยวกับความรัก แต่ไม่อยากตัดใจ อยากจะคืนดีนะคะ รอคอยให้ความรักหวนคืนกลับมา กลับมาคืนดีกัน แล้วก็สามารถพูดคุยปรับใจกันได้ เข้าอกเข้าใจกันได้อีกครั้งนะคะ หากว่าตรงกับสิ่งที่คุณรอคอย เรามาดูกันนะคะว่าการรอคอยนี้จะสิ้นสุดลงยังไงนะคะ เป็นรักมีปัญหามีประเด็นนะคะ คุณยังคงตามมองตามส่องเขา คุณยังไม่ลืมเขา แต่ก็ไม่อยากจะทักไปหา มีอีโก้ มีทิฐินะคะ ภายนอกดูยิ้มแย้มร่าเริงสดใส พบเจอเพื่อนนะคะ สายแฮงเอาท์ก็ได้นะคะ แต่ลึกๆในใจแอบรอคอยเขาอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าการรอคอยนี้จะสิ้นสุดลงยังไงนะคะ ความเด็ดขาดการตัดสินใจ การหาทางออก การแก้ไขปัญหานะคะ ให้อภัยเคลียร์ใจ พูดคุยปรับใจ หรือว่าอาจจะมีคนที่อายุเยอะกว่าก็ได้นะคะ มาให้คำแนะนำ มาให้คำปรึกษา หาทางออกช่วยคุณก็ได้นะคะ พลังงานของการแก้ไขปัญหามาทั้งสามใบเลยนะคะ แล้วก็แก้ไขแบบเด็ดขาดด้วย แก้ไขแบบออมชอมประนีประนอม พูดคุยกันดีๆ แล้วก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ สถานการณ์จะคลี่คลายได้นะคะ ครอบครัวมีความสำคัญมากๆ หรืออาจจะหมายถึงคุณและเขาก็กลับมาเป็นครอบครัวกลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นั่นเองนะคะ คนรักความรัก ตึงๆมึนๆ โกรธใครงอนใคร ความรักไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ มีปัญหามีประเด็นกัน หากว่าคุณรอคอยให้ความรักกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ สามารถพูดคุยหาทางออกตกลงกันได้ สถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ มีหลายคน มีคนรอบข้างคนรอบตัว พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวของคุณ ครอบครัวของเขา เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา คลี่คลายปัญหานี้นะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นกันใหม่นั่นเองนะคะ